ว่าพระมหากรุณาธิคุณที่ว่าแม้ว่าในส่วนของ
สวัสดีค่ะ วันนี้ took zaa นะคะพาทุกคนมากราบ
ทุกพื้นที่ของในประเทศไทย
สักการะนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ
พื้นที่นะคะ
อย่างเช่นข้อความที่ปรากฏอยู่ในแผ่นจารึกที่3ของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9นะคะ
ตอนนี้นะคะ ก็มีประชาชนนะคะ
เป็นข้อเรื่องความที่ว่าที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้คือการที่อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า
ทยอยมานะคะ ถวายสักการะนะคะ ก็จะเป็นพานพุ่มถวาย สักการะหรือว่าจะเป็นพวงมาลัย
นั่นคือคนไทยทั้งปวง เป็นประชากรหนึ่งจาก5,000 เลขาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีไปถึงพระ
นะคะก็สามารถนำมาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้นำอะไรมานะคะ
เลขาประเทศ ภายหลังเสร็จสิ้นครองสมบัตินั่นเองค่ะ
เราก็มี สองมือนะคะที่จะ
เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วนะคะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9นั้นได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขกับราษฎรทุกหมู่เหล่า
ถวาย บังคมนะคะ กราบพระองค์ท่านนะคะ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะไม่มีพื้นที่ใดในโลกที่
ที่พระองค์นะคะมีต่อประชาชนคนไทยนะคะ
ของการไม่มีพื้นที่ใดในประเทศนะคะที่ท่านจะไม่เสด็จพระราชดำเนินไปถึงนะคะ
ตลอด 70 ปีที่ทรงครองราชย์นะคะ
ก็เป็นที่มาของการสืบสานรักษาและต่อยอดของในหลวงรัชกาลปัจจุบันนะคะที่ท่านก็ได้เสด็จพระดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริรวมถึงโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของหลวงรัชกาลที่9นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาการเกษตร
เราจะไปกราบตรงที่บันไดดีกว่านะคะ
ก็ได้ทรง สืบสานรักษาและยังต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันด้วยค่ะ
มันจะมืดๆหน่อยอะมันย้อนแสง ถ่ายมาถ่ายมั่งสิ
ขอขึ้นไปกราบตรงนั้นแล้วกันนะคะขึ้นไม่ได้ กราบตรงนี้แล้วกันค่ะ
นกน้อยโผบินมาเดียวดาย คิดไม่ไหวกังวลให้หมดหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคนสนิทผู้เคียงครอง ลงไหลไม้ปอง
ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนนะคะได้ถวายกำลังใจนะคะแล้วก็ ในเมื่อเราเป็นลูกของพ่อก็ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อนะคะ